สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้มาเพียงแค่ตัวเด่นนะครับพี่ก็คือเด่น2นะครับเนาะนะครับผลที่ออกก็คือ26น่าจะ2นอยหรือ3นอยนะครับพี่เนาะนะครับเราก็ไปมาเป็นเพียงแค่ตัวกลับก็คือ29นะครับ2992นะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับพี่มาเป็นเพียงแค่ตัวเด่นนะครับก็คือเด่น2นะครับเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับ ส่วนแนวทางนะครับแนวทางในวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับชื่นชอบก็ตามนะครับพี่ๆสำหรับนะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับพี่ๆตัวเด็ดนะครับผมให้ไปที่4แล้วก็8นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่4นะครับเน้นไปที่รอบพิเศษนะครับ นี่เลยนะครับ เด่น4นะครับเด่น8เป็นรุ่นที่4นะครับเด่น8นะครับก็จะมี81 84 88 85นะครับผม แล้วก็นะครับเด่น4ก็จะมี40 45 46 46แล้วก็ เดี๋ยวนะครับพี่ๆแล้วก็49นะครับเนาะ81 84 88 85 40 45 46 49นะครับ ก็สำหรับนะครับตัวเจาะตัวเน้นนะครับ ตัวเจาะตัวเน้นเนาะเน้นไปที่อันนี้เน้นไปที่รอบพิเศษนะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับตัวเจาะผมให้ไปที่81นะครับ88 46นะครับ แล้วก็40นะครับไปพี่เนาะ81 88 40 46นะครับ ส่วน ส่วนหลักร้อยนะครับพี่ๆหลักร้อยนะครับผมให้ไปที่ 1 เหมือนเดิมนะครับพี่ๆก็จะเป็น 1 8 8 1 4 6 นะครับเนาะ1 8 8 1 4 6 นะครับผมก็ ขอให้นะครับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือว่าปู่ศรีสุโธโดนจิตโดนใจนะครับขอให้แนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับขอให้มาในตรงๆเน้นๆนะครับขอให้แตก3ตัวนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันด้วยนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับ